สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะรีวิวนะครับเป็นนะครับ Brown นะครับ ผู้มีวิชาอาคมนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นตัวที่ อ่า damage แสกนะโจมตีถือว่า ไกลมากๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้งานดีนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็สูงกว่านะครับตัวกระปะนะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวดูนะครับ ก็บางทีมนะครับอาจจะยังมีนะครับใช้งานบ้าง มีใครใช้ตัวนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี ลองนะครับ เอามาทดสอบให้ดูกันนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เอาไว้ใช้ดีนะครับ แต่ถ้าเอาแบบ เอา แบบเทพๆจริงๆนะครับ มัน เกียร์ตรงนี้นะครับ จะต้องเป็นดาบราชานะครับ มันจะเพิ่มศักยภาพอย่างมากนะครับ อันนี้ที่ผมมีนะครับ damage อะไรมันจะน้อยไปหน่อยนะครับ การโจมตีอาจจะไม่แรงอย่างที่คิดให้ดูนะครับ ก็อัปเกรดธาตุก็ไม่ได้มีนะครับ เพราะว่าเป็น ไอ ดี ลองๆนะครับ เก่าๆหน่อยนะครับ แต่ว่านะครับเปิดได้ตัวแบบนี้มานะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับ ความสามารถเยอะนะครับ skill นะครับเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นนะครับความแม่นยำนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแม่นยำทักษะนะครับ อันนี้นะครับดีนะครับ เพิ่มอัตราใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ เวลาตัวนี้ปล่อยตัวออกมานะมันจะ buff นะครับ แล้วทำให้เพื่อนนะครับวิ่งไปชนก่อนได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ damage นะครับ ถ้าแม่นๆจริงๆนะครับ มีเกียร์ให้นะครับ อัพศักยภาพสูงๆแล้วมันจะเก่งมากๆนะครับ ก็ยกเลิกอมตะนะครับ โจมตีแล้วติดกระเด็นนะครับ อันนี้ถือว่านะครับอันตรายนะครับ ถ้าโดน โดนต่อเนื่องนะครับ แทบจะยืนไม่ได้นะครับ สร้างความเสียหายนะครับ สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ ความสามารถ hyper เป็นร่างโคลนนะครับ ถ้าเก้าดาวนะครับ เก้าดาวก็ถ้ามี last attack ก็จะดีนะครับ เจาะทะลุก็จะดีนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบดูนะครับ คือเป็นตัวที่โจมตีได้ดีนะครับ แต่ มันไม่มีแบบอ่า ความสามารถนะที่เป็น combo นะครับ ก็เลยนะครับอาจจะไม่ติด meta หรือไม่ก็ใช้งานนะครับ บางรูปแบบเท่านั้นนะครับ นี่ดูนะครับ buff หน้าป้อมนะครับ นี่นะครับ buff นะครับ ต้องเอาตัวนะครับ ตัวมาป้องกันไว้นะครับ นี่ครับ ได้ร่างโคลนมานะครับ นี่นะครับ ถ้าโยน skill ทีหนึ่งก็ถือว่านะครับเจ็บนะครับ นี่นะครับ โดนเข้าไปนะครับ ส่วนมากจะออกโจมตีปกตินะครับ ถ้าโจมตีด้วย skill นะครับ คือกระเด็นนะครับ อันนี้โจมตีปกตินะครับ ถ้ามีตัวล้างอมตะหรือว่าเอาไปใช้ยืนกับกระปะนะครับ ก็น่าจะ อันตรายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่านะครับใช้งานดีนะครับ แต่อาจจะ ตัวที่เอาออกมานะครับ เหมือนอาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับ นี่ดูนะครับ ถ้ามีตัวชนป้องกันให้นะครับ นี่มันรับ damage ได้ดีๆนะครับ มัน ทำให้คู่ต่อสู้ยืนไม่ได้นะครับ เป็นตัวที่ถือว่านะครับแข็งแกร่งดีนะครับ นี่ครับ เวลาโจมตีก็จะประมาณนี้นะครับ มีโจมตีปกตินะครับ แล้วก็จะมีโจมตีแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าเอาไป buff กับตัวนะครับ อ่า โจมตีพื้นที่ด้วยนะครับ มันจะแข็งกว่านี้นะครับ แต่ว่านะครับมันไม่มีนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี หลักๆนะครับ ไม่ติดนะครับ อันนี้นะครับก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับ ถ้ามี ไอ ดี หลักน่าจะดีกว่านี้นะ แต่ว่า ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี สาม ผมนะครับ ก็ ทำการนะครับขายไปเรียบร้อยนะครับ ก็ควบคุมเยอะไม่ได้นะครับ ก็เลยขายไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ อาจจะพื้นที่ในการโจมตีอาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็ถ้าได้โจมตีนะครับ นี่มีกระเด็นต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ ถือว่านะครับใช้ได้นะครับ ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กระเด็นกระเด็นต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่านะครับโจมตีได้ดีนะครับ เป็นตัว damage ธาตุแสงนะครับ ที่โจมตีแล้วมันปั่นป่วนนะครับ คือมันกระเด็นนี่แหละครับ แต่ว่านะครับตัวนี้นะครับไม่เห็นใน พี วี พี นะครับที่เป็นตำนานนะครับ แต่ว่าถ้าใช้จริงอ่ะก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องมีตัวชนแข็งๆหน่อยนะครับ เพื่อเอามารับ damage นะครับ แล้วก็ยืนข้างหน้านะครับ เพื่อไม่ให้มันโดน damage นะครับ ถ้ามันไม่โดน damage นะครับ มันอันตรายมากนะครับ คู่ต่อสู้จะยืนไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเจอ damage แบบนี้นะครับ อันตรายดีนะครับ ก็เคยมีนะครับใน ไอ ดี สาม นะครับ แต่ ปล่อยออกไปแล้วนะครับ ก็ ยังมีนะครับ ไอ ดี แบบพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่แข็งมากนะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบใช้งานจริงๆ มันก็ยังใช้ได้นะครับ เป็นตัวที่มีความสามารถเยอะอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็อัพเก้าดาวก็ยังได้นะครับ ก็คลายนะครับ เป็น ตัวนี้ตัวแบบนี้นะครับ แต่ว่านะครับยังไม่มีเรื่องของพรสวรรค์นะครับ ถ้าจะเอานะครับ เทียบกับตัวกระป่าดูนะครับ กระป่ามีพรสวรรค์นะครับ มันมันต่างไปนะครับ skill ก็ถือว่านะครับ damage ไม่ได้ต่างมากนะครับ แต่นะครับ ตัวพื้นฐานของ damage มันเพิ่มมาเยอะด้วยนะครับ ว่องไวเหมือนกันนะครับ อันนี้มี buff เหมือนเหมือนกันนะครับ มี เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แต่ว่านี่นะครับเป็น critical นะครับ คริแรงๆครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่นะครับ อันนี้จะมีนะครับเรื่องของ ยกเลิกอมตะตัวเนื่องนะครับ มีใบติดด้วยนะครับ อันนี้มันจะดีกว่านะครับ เรื่องโจมตีเรื่องอะไรนะครับ มันก็ไม่ต่างมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ยืนเจ็ดร้อยนะครับ แล้วมีพรสวรรค์มาด้วยนะครับ มันจะต่างไปนะครับ ตัวใหม่ๆมันมีพรสวรรค์แล้วมันดีนะครับ ระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงนะครับ ที่จะได้รับนะครับ ผลลัพธ์ดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อ critical นะครับ พลังโจมตีบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้นะครับ มัน มันอันตรายตรงนี้นะครับ คือถ้าบวกพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มัน มันก็หนักไปนะครับ จะยืนก็ลำบากนะครับ ถ้าไปเจอแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบตัวโจมตีนะครับ ระยะไกลแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นะครับ เก่าก็จะต่างไปหน่อย แต่ว่าใหม่ก็มันก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าตัวเก่านะครับ มันได้รับการอัปเกรดนะครับ ได้รับนะครับ พรสวรรค์ขึ้นมานะครับ มันก็จะเก่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เอามานะครับ ทดสอบรีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่ยังมีตัวนี้ก็เอามาใช้งานได้ อันนี้ผมเอามาตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนพลังเวทเป็นอะไรมันไม่ได้สนอะไรนะครับ ผมเอามานะครับ ทำให้ปล่อยตัวเร็วแค่นั้นนะครับ เพราะว่าตัวนะครับ เลเวลมันน้อยนะครับ เลเวลน้อยก็จำเป็นนะครับ ต้องปล่อยตัวเร็วๆนะครับ ก็เอามาประมาณนี้นะครับ ทดสอบรีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ